ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า และพระเยซูเจ้าในพระวรสารวันนี้ก็ตรัสกับศิษย์ว่า ก่อนที่เหตุการณ์ทั้งหมดจะเกิดขึ้นคือวันสิ้นพิภพนี่นะครับ เขาจะจับกุมท่านจะเบียดเบียนท่านจะนำท่านไปไต่สวนในศาลธรรม จะจองจำท่านในคุก เขาจะนำท่านไปยืนต่อหน้ากษัตริย์ที่ผู้ว่าราชการพระนามของเรา และนี่เป็นโอกาสให้ท่านเป็นพยานยืนยันถึงเราจงตัดสินใจว่าท่านจะไม่หาคำแก้ตัวไว้ก่อน เราจะให้คำพูดและปรีชาญาณแก่ท่าน นี่นะครับเป็นการทำนาย ถึง วันสุดท้ายของโลกของเรา และก็ พระเยซูเจ้าทำนายถึงการเบียดเบียนที่ศิษย์ต้องรับ ต่อมาก็ตรัสอีกว่าท่านจะถูกเกลียดชังเพราะนามของเรา ซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วว่า หลายครั้งเวลา ที่คริสตชนถูกตัดสิน ก็เขาก็ให้โอกาสว่าจะทิ้งพระองค์หรือจะจะรับพระองค์ไว้และมาราตีทั้งหลายก็บอกว่าทิ้งพระองค์ไม่ได้หรอกแต่จะรับพระองค์ไว้แม้กระทั่งจะต้องยอมตายก็ตาม ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังมีการทำซ้ำซากอยู่ในประเทศที่ มีการ ฟ้องอย่างง่ายๆว่าคริสตชนได้กล่าวผรุสวาทต่อ ศาสดาของใครคนหนึ่งนี่นะครับ แต่พระองค์บอกว่าเส้นผมไม่หลุดสักเส้นด้วยความอดทนท่านจะชนะ พี่น้องครับ มาราตี ทนทุกข์ทรมาน และการตายอย่างโหดร้ายทารุณต่างๆของท่านเหล่านั้น นำความยินดีมาให้เขาในสวรรค์ นักบุญยอห์นใช้ฉากสวรรค์พูดให้กำลังใจผู้ทนทุกข์ทรมาน เพราะความเชื่อในพระคริสต์ ไม่ยอมแพ้แต่ยืนหยัดมั่นคงจนถึงที่สุด ทุกวันนี้เราอาจจะไม่พบการทรมานสาหัสในประเทศของเรา หรือประเทศใกล้เคียง จะต้องเผชิญกับความคิดที่ว่า ถูกหรือผิดขึ้นอยู่กับฉันคนเดียว ซึ่งเป็นสังคมที่หนึ่งละ ไม่นับถือพระเจ้าไม่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่นับถือ ผีสางเทวดาอีกแล้ว ก็ อยู่ไปอยู่ไปเหมือนกับชีวิตนี้มีชีวิตเดียว และฉันจะทำอะไรมันหนักหัวใครบางทีก็พูดอย่างนี้ทำให้รู้สึกคนที่ได้ยินก็ก็หนักใจไปด้วยว่าเอ๊ะ ในเมื่อทำผิดไปแล้วเนี่ยยังปากแข็งอยู่ ทำให้แทนที่จะได้ก้าวหน้าก็ กลายเป็นบุคคลที่ไม่น่าปรารถนาไปนะครับ ทุกวันนี้ก็เห็น เมื่อเราทำผิดไปแล้วหลายคนเนี่ยจะเป็นฝ่ายราชการทาง นักการเมืองหรือใครต่อใครเวลาทำผิดไปแล้วเนี่ย ก็ไม่ยอมรับง่ายๆจนกว่าจะมีพยานเป็นหลักฐานและในที่สุดก็ยอมรับบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย ก็แสดงว่า ถ้าหากไม่มีกฎหมายจริงๆแล้วเนี่ย บางทีมนุษย์เราก็ไม่ตระหนักว่าตัวเองเป็นคน และมีศักดิ์ศรี ฉะนั้นทำผิด เพื่อผลประโยชน์ของตนเอง เรื่อยไป มันก็เป็นการทำลาย ไม่ใช่คนอื่นเท่านั้นแต่ทำลายตัวเองด้วย นักบุญจอห์นบอกกับเราว่าเมื่อเราเผชิญความมืด พระเจ้าจะอยู่เคียงข้างเรา ความมืดหมายความว่ามีความทุกข์ยากลำบากหรือว่าทางตันหรือว่ามืดแปดด้านเนี่ยนะครับ แทนที่เราจะมองดูแต่ความทุกข์ท่านบอก อย่ามองดูแต่เฉพาะความทุกข์และบ่นว่าทำไมต้องเป็นเราเนี่ยก็ให้เราดูสิ่งดีๆที่พระเป็นเจ้ากระทำในชีวิตของเรา หลายครั้งเวลาพี่น้องเจอปัญหาเข้ามาเนี่ยให้มีสติสวดภาวนาแล้วก็ให้เขียนความทุกข์ลงไป เขียนยังไม่พอความทุกข์นะต้องเขียนความสุขด้วยว่าพระเป็นเจ้าให้เรามามีอะไรบ้าง แล้วเราจะรู้สึกบรรเทาใจว่าเออพระเจ้าเนี่ยเดินเคียงข้างฉัน ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์